อ่ะ
มา
มีหลักฐาน
มีหลักฐาน
ออกจาก อะไรเนี่ยคือกูก็เรียกไม่ถูกเดี๋ยวนี้เขาบอกว่านิยามเรือนจำมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยตรงไหนบ้านตรงไหนคุกไม่รู้
งงอ่ะ
มั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้นะกฎระเบียบออกมาเนี่ย
อ่า ออกจากเรือนจำอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เรือนจำไงออกจากเรือนจำเราก็ต้องไปที่เวลาแบบเหมือนกับใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม อย่างนั้นไปรับเนี่ยของปึงของเปรมอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่ไง
อ่าอ่า
ออกจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อเอาแบบเป็นว่าไม่รู้ว่าออกมาจากไหนอะแต่ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนี่มีนี่อยู่112
อ่า
เดี๋ยวจะให้คุณดูด้วย
ค่ะ
วัดเลขเนี่ยวิชาเลขศาสตร์เนี่ย
อืม
วันนี้ครบ120
อืม
ถูกไหม ใช่ไหม และ112เนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไร กับดวงเขาไหมอ่ะขอรูปขึ้นมาก่อน บอกไว้ท่านผู้ชมดูไปนะครับรูปต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เป็นหลักฐานชิ้นเดียวในโลก
เออ
ที่ยืนยันว่า มีการดำเนินคดี มาตรา112กับคุณทักษิณจริง
อืม
นี่ขยายหน่อย อ่านกันมาตั้งแต่เนี่ย ไม่เป็นไรยอมเสียเวลา นี่เอาข้างบนไล่ลงมาเลย นี่นะให้เห็นตั้งแต่หัวข้างบนเลยนี่สำเนาจากไหน
อืม
ใช่ไหมกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด อันเกี่ยวเนื่องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มีชื่อมีวันที่ไว้เสร็จสรรพ ถูกไหม
อ่า
นะแต่มาจากกองบังคับการบกปท
อ่า
นะ นี่ปุ๊บนะ มีเลขลับนะ
เอาเลขลับด้วยแล้วให้เราไปเอามาเผยแพร่อย่างนี้เราจะผิดอะไรไหม
ได้ไหม
เลข
ไม่รู้อ่ะ เลขลับเนี่ย ไอ้ท่านผู้ชมดูแล้วกันลองไม่ต้องอ่านหรอกมันมีแต่มันมีเลขลับอยู่คือเป็นหนังสือราชการ
เออ ค่ะ
ถูกไหมหนังสือราชการทุกอันต้องมีเลขลับ
อ๋อ
มีตามีกระดาษครุฑ
โอเคโอเค
นะ วันที่เท่าไหร่คุณดูสิ ตุลาคม
18เหรอ
ไม่รู้ว่า18
18 ตุลาคม66
2566นะ
เออ
เรื่องแจ้งข้อมูลการดำเนินคดี เรียน ประธานเครือข่าย มหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยก็คือคุณวิรังรองทัพพรังสี นะ อ้างถึง หนังสือเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
อ่า
ลงวิเลขลับเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2566 ก็คือก่อนหน้านั้นใช่ไหม1
<laughs> โอเค
เดือน
ใช่
นะประมาณ1 เดือนนะ สิ่งที่ส่งมาด้วย ดูนะครับท่านผู้ชมช้าๆนะฮะเสียเวลากันทั้งนิดนึง เอกสารนี้เป็นเอกสารชิ้นเดียวในโลกจริงๆนะ ให้
แล้วเราไปได้มา
ก็คุณวิลังรองก็โพสต์อะ
อ๋อ
แต่บังเอิญนะอาจจะไม่มีใครได้ตามไปในรายละเอียดอะแต่เนี่ยนะฮะ ก็เรามาดูกันในรายละเอียดอะตามหนังสือที่อ้างถึงนะครับเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนะครับขอทราบข้อเท็จจริงและความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และความผิดว่าด้วยพระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์อืม
ความแจ้งแล้วนั้น นะ ขอเรียนว่า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด อันเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
อ่า
ทีนี้ คุณอาจจะสงสัย
เออ
ผู้ต้องหาเนี่ยใคร
แล้วใครอ่ะ
คุณวิรังลองถามไปเรื่องการดำเนินคดี112ของคุณทักษิณ
อ๋อ
นี่แต่ในนี้เนี่ยไม่ได้เขียนไม่ได้เอ่ยชื่อคุณทักษิณเอาไว้
อืม อ่า เขาก็
แต่เรียกว่าผู้ต้องหา
ผู้ต้องหา
นี่นะ
อ่า
ซึ่งอันนี้ไม่ได้แปลว่าผมเอาหลักฐานนี้มาอะไรคุณทักษิณนะ แต่เป็นหนังสือสำเนาที่เขาส่งมาที่นี่ นะ การดำเนินคือเพื่อเราต้องการให้ชัดเจนว่าตกลงเนี่ย
ค่ะ
คนเขาสงสัย
อ่า
คุณทักษิณโดน112หรือไม่โดน
เออ
ถูกไหม
ใช่
ใช่ไหม
สงสัยแน่นอน
แล้วถ้าโดนเรื่องไปอยู่ในขั้นไหน
ใช่อ่า
ใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็เลยมีการถาม
เอามาเปิดให้ดูใช่ไหม
คุณวิรังรองก็ถามไปแล้วก็ ในนี้เขาอาจจะแบบว่า เรียกว่าผู้ต้องหาแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆในความหมายที่เราเข้าใจกันก็คือคดี112ของคุณทักษิณนั่นแหละ
เออเออ
นะฮะ ในความผิดดังกล่าวจริง เห็นไหมมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาในฐานความผิดดังกล่าวจริง
เออ
ชัดเจนไหม
ชาร์จ
นะ เป็นคดีที่กล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายไทยได้กระทำนอกราชอาณาจักร คือเรื่องเกิดขึ้นที่ไปสัมภาษณ์สื่อเกาหลี
ที่ต่างประเทศ
ถูกต้อง
อ่า
อัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคนหนึ่งคนใด ในกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการสำนักงานสอบสวนและให้นะครับเนี่ย ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ซึ่งได้ทำคดีสำนวนคดีดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้ว และส่งสำนวน ไปให้อัยการสูงสุดพิจารณาแล้ว
อืม
ชัดเจนนะครับ1มีการดำเนินคดีจริง
ค่ะ
2สอบสวนนะครับสำนวนเสร็จสิ้นแล้วส่งไปให้อัยการสูงสุดพิจารณาแล้ว
อืม ค่ะ
3นะ
อืม
ฮะ4ต่อมาหลังจากที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาคือตอนนั้นเนี่ยสอบสวนแล้วพิจารณาแล้ว คุณทักษิณให้ทนาย ไปยื่นเรื่องขอชะลอการแจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
นะ นี่ทีนี้เนี่ย ก็คือเมื่อคุณทักษิณกลับมาโดยระเบียบเนี่ย ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
เข้าใจไหมคือตอนทำความผิดตอนกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร จับไม่ได้แต่เมื่อกลับมาแล้ว
ต้องมาแจ้ง
เมื่อ ตำรวจต้องไปแจ้งไม่แจ้งตำรวจผิด
อ๋อ
157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เข้าใจไหม
ค่ะ อ่า
ทีนี้อ้าวได้ไปแจ้งไหมตอนที่คุณทักษิณกลับมา
ไม่รู้มีใครไปแจ้งเหรอ
นี่ไงก็อ่านต่อที่
ตำรวจอ่ะ
ต่อมาหลังจากมีการควบคุมตัวผู้ต้องหา พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนได้ร่วมประชุมหารือแนวทางสอบสวน เพื่อจัดเตรียมเอกสารสำหรับการแจ้งข้อกล่าวหาและการสอบสวนปากคำขึ้นไปหน่อย
อ่า
โดยมีหนังสือการแจ้งอายัดตัวผู้ต้องหาไปยังเรือนจำ นะครับพิเศษกรุงเทพมหานคร นะครับเนี่ย นะฮะ พร้อมกับประสานงานขอให้พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนปากคำผู้ต้องหา ซึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแจ้งว่าผู้ต้องหามีอาการป่วยและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
อ่า
กรณีดังกล่าวหากได้รับการแจ้งประสานงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่ามีความพร้อมเมื่อใดจะพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนจะเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินการสอบปากคำโดยทันทีจึงเรียนมาเพื่อทราบ
อ่า เข้าใจแล้ว โอเค ก็คือว่าทันทีที่ออกมาจากอาจจะโรงพยาบาลตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่แหละ
ไม่รู้จากไหนก็ไม่รู้
จากที่ไหนที่หนึ่งเออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดมีข้างล่างด้วย
เออ
ไหนๆคุณวิลังลอง
ออกมาปุ๊บก็เจอข้อหานี้อ่า
คือเพื่อให้เห็นว่าเป็นจดหมายจริง มากลับมาอีกที
ออกมาปุ๊บจะเจอ 112รออยู่
เห็นไหม ขอแสดงความนับถือและก็มีชื่อมีลายเซ็น
อ่า
มีตำแหน่ง เราไม่อ่านแล้วกัน นะแต่ให้รู้
สรุปว่าเรื่องอ่ะมาถึงจุดนี้ มาถึงจุดนี้ว่าจ่อรออยู่
คุณชัดเจนไหม คุณชัดเจนไหม
ชัดเจน
ชัดเจนไหมท่านผู้ชมที่ยังไม่ชัดเจนชัดเจนไหม
ชัดเจน เออ
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
หนึ่งมีการดำเนินคดี1-2คุณทักษิณไหม
มี
สอง การดำเนินคดี1-2กับคุณทักษิณเนี่ยพนักงานตำรวจสอบสวนสืบสวนทำสำนวนเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ส่งให้อัยการสูงสุดหรือยัง
ส่งแล้วไหม
ส่งแล้ว
ส่งแล้วด้วยโอ้ยเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
ส่งแล้ว ครับนะฮะเหลือตอนนี้ก็คือไปแจ้งข้อกล่าวหา และก็อายัดตัว นะฮะซึ่งอาจจะประกันตัวมาสู้คดีก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรนะฮะซึ่ง
อืม
นะ จะไปแจ้งแต่ทางเรือนจำบอกว่าป่วย
ป่วย
ยังไม่ได้ไปแจ้งออกมาเมื่อไหร่
อืม
แจ้งได้เมื่อนั้นและต้องแจ้งทันทีด้วยนะ ไม่แจ้งทันทีไม่ได้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ถึงชัดเจนและนี่เป็นอันเดียวนะ ไม่มีหลักฐาน สื่อประเภทไหนสื่อในที่ไหนก็ไม่บอกเรื่องนี้ไม่มีการนำเสนอคือเคยเห็นที่อื่นไหม
<laughs> ยัง
เอกสารที่นี้นอกจากที่ของเพจคุณวิลังลองในรายการพี่ต้อยและของเราเนี่ยคุณเคยเห็นที่อื่นไหม
ยังดิฉันทำข่าวอยู่ยังไม่เห็น
ใช่และสื่ออื่นมีการนำเสนอไหม
เออ เออไม่มี
ไม่มี ไอ้สื่อส้มสื่อส้มสื่อแดงสื่อสลิมสื่ออะไรก็ไม่รู้อะ
คุณผู้ชม
ไม่มีสักอันหนึ่ง
จริงๆสื่อสลิมมันต้องมีสิ
ก็ไม่รู้ก็ไม่มีไง
เออ
ก็เนี่ยอ้าว save ได้ save เก็บได้เก็บ
อืม
นะ เป็น หลักฐาน ที่บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยถูกดำเนินคดีมาตรา112จริง
เออ
นะ
ค่ะ
นะ แล้วก็ มีการไป เตรียมจะไปแจ้งข้อกล่าวหาแต่ประเด็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งเราไปพูดตรงนี้แล้วกันเพราะผมว่าพี่ต้อยก็พูดแล้วผมก็พูดไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ก็คือว่าเรือนจำเนี่ยพอมันจะมาโยงกับเรื่องชั้น14ไง
ค่ะ
ตกลง เราไม่รู้สถานการณ์ชั้น14เป็นยังไง
ทำไมอ่ะ อืม
ที่บอกว่าคุณต้องเชื่อมจิตไปดูหน่อยเนี่ย ถูกไหมอ๋อเพราะว่าอ๋อเนี่ยว่าจะหายดีเมื่อไหร่หรือไม่หาย ต้องชะลอไปอีกถึงเมื่อไหร่ นี่มันก็120วันแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งผมได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าโน่นอ่ะต้อง มันลงล็อกพอดีเลยนะ เมษาที่เราเคยเอามาดูกัน
เมษาใช่ไหม
ดวงแตกอ่ะ
เมษาพฤษภาอะไรคาบล็อกนั้นอ่ะหมายถึงล็อกในจังหวะดวงอ่ะอืม
ใช่เดี๋ยววันหลังค่อยมาลำดับให้ฟัง
อืม
เนี่ยนะทีนี้คุณช่วยดูหน่อยดิ เลขศาสตร์เลขศาสตร์
ดูอะไรเลยดิฉัน <laughs> ดูไปเยอะแล้ว
มึงไม่รอดหรอก เลขศาสตร์เป็นไง
ไม่มีอะไรนะก็เลขศาสตร์ก็อ่ะ คือตามภาษาเลขศาสตร์เนี่ยดิฉันอะจะไม่ค่อยรวม จะไม่ค่อยรวมแล้วได้ผลปรากฏออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะมันค่อนข้างกว้างทีนี้ก็จะมาดูว่าเลขอะไรชนกันเลขอะไรชนกันหนึ่งกับ
ไม่มันเกี่ยวไหมไหนๆมันครบ120วัน ใช่ไหมแล้วมัน 112ตัวเลขมันสารวนอยู่กับเลข1เลข2อะไรแถวเนี้ยมันเกี่ยวไหมผมอยากรู้
อืม อ๋อเหรอ 12เนี่ยเอาพูดถึงว่าเลขที่มันซ้ำกันคือเลข12เลขที่เราเห็นนะเนาะ เลข12นะโดยปกติก็รู้กันอยู่แล้วเป็นเลขราหู ราหูคำแปลของราหูอันนี้ที่ฉันพูดตาม พื้นฐานศาสตร์เลยหลักการเลย
หลัก การทางสายโหราศาสตร์
ราหูเนี่ยมันก็คือคราดเคราะห์เนาะเงามืดทับคาดเคราะห์ ราหูยังแปลได้พยายามจะแปลในสิ่งดีๆก็คือผู้มีอิทธิพลดีไหมดีหรือเปล่า ถ้าเป็นบุคคลเป็นผู้มีอิทธิพลมาเฟียหรือเจ้าพ่อนักเลงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าราหูเนี่ยก็ มัก จะเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยชอบนะกลัวกันกลัวอิทธิพลของราหูเพราะว่าราหูเนี่ยใจใหญ่ใจปั้มให้อะไรให้เยอะให้โชคแต่จะให้มาแบบเทาๆอ่ะ ให้มาแบบเมาๆอ่ะ เช่นเรื่องของการพนันเราก็จัดเป็นราหูนะ เราเลยเอาสุราปาปิ้งอะไรเนี่ยราหูหมดนะคะนารงนารีอะไรก็ราหูหมดราหูก็เพิ่งย้ายไปเมื่อเดือน ประมาณเดือนตุลาคมนะถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนาะตุลาเนี่ยก็ส่งผลกระเทือนเนี่ย ราหูย้ายทีนึงอยู่ไปอีก18เดือน เพราะฉะนั้นปี 2567 เนี่ย ก็น่าจะดาวราหูเนี่ยก็จะต้องแบบทำมุมให้หลายๆราศีหลายๆดวงชะตามันเปลี่ยนแปลงอะไปตามจังหวะราศีนั้นๆอ่ะพูดแค่นี้แต่ทีนี้พูดถึงหลักเลขศาสตร์เนี่ยไอ้เลขที่มันซ้ำกันไปซ้ำกันมาคือราหู
อืมอืม อืม
ราหูเป็นเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง
อืม
มันเรื่องอะไรก็ได้มันอาจจะพลิกล็อกไปแบบไหนก็ได้แต่ถ้าหากมันจะพลิกล็อกเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นไปแบบเทาๆ
อ๋อ อืมอ่ะ ก็ดูกันแล้วกันถ้างั้น
อันนี้พูดแบบกว้างๆเนาะเพราะว่าถ้าจะทำนายอะไรมันจะต้องพูดเลิกผ่านนาทีอะไรเยอะแยะ
อ่า อ่า
พูดแบบกว้างๆไป
แต่คุณเคยดูอ่ะ คุณเคยดูอันที่เทียบว่า เป้าฟองก็ดูว่า อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจอกแตกถูกไหม
อกแตกสู้ไป
เป้าฟองเนี่ย สู้ไปอกแตกอกแตกไปมีเรื่องคดีอะไรไม่โดนคนเดียวโดนเป็นพรวนเลย
อกแตกไป อ่า ใช
อาจารย์วิสาลักษณ์ก็ดูไปในทางแบบเดียวกัน
่ ค่ะ
ใช่ไหมมีแต่คุณน่ะ คำที่เราเปิดไพ่อ่ะโอ้โห
ใช่
แชมเปญเปิดแชมเปญฉลอง
ใช่
นี่
เออ
เห็นไหมเอาใจเอ็นเอียงไปเข้าไปใน
ไพ่มันดูระยะสั้นคุณผู้ชม
<laughs> พอลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกก็
ไพ่มันดูระยะสั้นเดี๋ยวดูต่อไปมันมีเรื่องที่ฝั่งนั้นน่ะ
แต่ผม
ได้แบบ ได้มีเรื่องดีใจของทางฝั่งนั้นแต่ว่าจะดีใจสำหรับเราชาวสลิมไหมไม่รู้
เหรอ เหรอ
อ่า
เอาก็ดูกันต่อไปอ่ะนะแต่เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอะไรยังไง
ค่ะ
ไอ้เรื่องแบบนี้แต่ผมว่าเรื่องนี้ตามแต่จริงๆอ่ะอยากให้เอา อยากให้ดูตรงนั้นแหละว่าเนี่ย
อยากให้ดูตัวเลขใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> หลักฐานนี่แหละ
เหรอ อ๋อเออ
นี่ยังไงหรือจะดูตัวเลขที่อยู่ใน
หลักฐานดีกว่าสิหลักฐานมันย่อมดีกว่า
เอาเลขลับอะไรอย่างนี้มาดูได้ไหมบวกกันแล้ว
ไม่ได้ เดี๋ยวดูเลิกเดี๋ยวดูเลิกคอยจับเลิกผ่านนาทีวันนั้นตอนนั้นขณะนั้น
<laughs> พยายาม คือผมว่าแว่วๆมาเนี่ยว่ามกราให้จับตาดู
ค่ะ
ในสายมูนะ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง เอาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกัน
ป๋าเปลบอกว่าไม่ธันวาก็ปีหน้าเราๆแบบกุมภาอะไรอย่างนี้
คืออย่างนี้ก็ ต้องติด รับโทษเนี่ยอย่างน้อย6 เดือน
ค่ะ
ถึงจะเข้าเกณฑ์ขอพักโทษได้
ค่ะใช่
นะ แล้วการพักโทษเนี่ยทำได้แค่1 ใน 3ใช่ไหม
ใช่
ของโทษล่าสุดที่มีอยู่
อืม
แบบนี้นะ ซึ่งถ้าคุณทักษิณยังมีโทษ1 ปีเนี่ย1 ใน 3ก็คือ4 เดือน
ค่ะ
ซึ่งถ้านับถึงกุมภาเนี่ยมันก็คือ6 เดือน
อืม
ถูกไหมต้องต่อไปอีก2 เดือนก็มีนาและเมษาเห็นไหม
เออใช่
คุณเห็นไหมมันเป๊ะมันปังโป๊ะตรงเมษาพอดีก็คอยดูในช่วงนั้นแล้วกัน
อ่า แอบ
แต่ผมว่ามันไม่ง่ายหรอก เพราะว่า มันอีลุงตุงนางไปหมดอะ
อืม
ถูกไหมยิ่งมี คุณวิลังลองตาม อยู่ขนาดนี้เนี่ย และตรงนี้เป็นจดหมายเนี่ยที่ ให้ดูนะจดหมายอันนี้เนี่ย
อืม
มันมีนัยยะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
ว่าตำรวจกับอัยการเนี่ยรอดแล้ว
เขาปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ได้ใช่มีคำตอบออกมาแล้ว
อ่า นะ
ที่เหลือก็คือราชทัณฑ์จะว่ายังไงเนี่ยอันนั้นแหละ
อืมอืม
อันตรงนี้แหละครับที่มันสนุก นะเนี่ยนะ เรายังไม่ต้องเอาเรื่องคุณเทพไทยนะ
อ่ะค่ะ
ที่มาพูดล่าสุดเดี๋ยวค่อยมาเก็บไปบ้างแล้วกัน
อ่า
นะฮะเดี๋ยวจะได้เอามา
มีอะไรแล้วช็อตหน้ามีอะไรอีกเรามีอะไร
ปฏิติประต่อ ก็เดี๋ยวตามดูกันต่อเรื่องนี้อ่ะครับ
ค่ะ